สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ หนุมานฤาษี ของหลวงพ่อพูน วัดบ้านแพน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สำหรับหนุมานฤาษีชุดนี้ จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ สำหรับชื่อเสียงของหลวงพ่อพูน ผมคงไม่ต้องอธิบายมากนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ในสายอยุธยาเนี่ยรู้จักกันดี และบารมีของหลวงพ่อพูนท่าน ก็ขยายดังไปทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ สำหรับหนุมานฤาษีในชุดนี้ มีการสร้างอยู่สามรูปแบบนะครับ ได้แก่ แบบที่เป็นเหรียญหลวงพ่อพูน ทรงหนุมานฤาษี หรือที่เรียกกันว่าเหรียญทรงไอจี มีการสร้างอยู่สามชนิดนะครับ คือเนื้อเงิน จัดสร้าง สองร้อยสิบเจ็ด เหรียญ นวะแก่เงิน สี่ร้อยสี่สิบ เหรียญ และนิกเกิล สองพันเจ็ดร้อย เหรียญครับ ชนิดที่สองนะครับ พระผงหลวงพ่อพูนทรงหนุมานฤาษี มีการสร้างอยู่สองชนิดนะครับ คือ บรรจุตะกรุดเมตตาทองคำสามดอก จัดสร้างจำนวน สี่ร้อยแปดสิบเก้า องค์ และสองนะครับ บรรจุตะกรุดเมตตา เนื้อเงินสามดอก จำนวนการสร้าง สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์ และสุดท้ายนะครับ ก็คือหนุมานฤาษีลอยองค์ มีการจัดสร้างอยู่สามเนื้อนะครับ คือเนื้อเงิน จำนวนการสร้าง สองร้อยเก้าสิบ ตน เนื้อนวะ จำนวนการสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบ ตน และเนื้อสุดท้ายคือเนื้อสำริดนะครับ จำนวนการสร้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตน ข้อมูลนี้นะครับ ผมอ้างอิงจากสื่อที่ลงในนิตยสารนโมนะครับ วิธีการปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อพูน ท่านเข้าอุโบสถ อัดพลังปลุกเสกตามกรรมวิธีของท่าน จากนั้นก็ทำวัดสวดมนต์พร้อมกับพระภิกษุและก็สามเณรทั้งวัดนะครับ มีการเจริญพระพุทธมนต์ นะโมเม แล้วก็สวดชินบัญชรคาถาทุกเช้าค่ำนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม จนถึงวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมการปลุกเสกนานถึง สิบสอง วันนะครับ สำหรับการคาถาปลุกเสกหนุมานฤาษี แล้วก็พระคาถาเมตตามหานิยมที่ใช้ในการปลุกเสกนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ท่านเห็นเลยนะครับ สำหรับหนุมานชุดนี้นะครับ มีประสบการณ์มากในด้านของโชคลาภนะครับ ในสมัยที่หลวงพ่อพูนท่านยังทรงสังขารอยู่นะครับ ในช่วงวันสงกรานต์ มีลูกศิษย์ไปส่งน้ำหลวงพ่อพูนที่วัดบ้านแพน แล้วก็ได้บูชาหนุมานฤาษีกลับมา ลูกศิษย์คนนั้นนะครับ ก็ถูกทั้งลอตเตอรี่ แล้วก็ถูกทั้งหวยใต้ดิน จึงพาเพื่อนๆไปบูชากันอีกหลายคนเลยครับ แต่ว่าลูกศิษย์ที่เคยไปกราบท่านเนี่ย เคยถามท่านว่าหนุมานรุ่นนี้ดีทางด้านไหน หลวงพ่อพูนท่านเมตตาบอกว่าหนุมานรุ่นนี้เนี่ย ดีมากทางด้านเมตตาเนี่ยนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมว่าหนุมานรุ่นนี้เนี่ยพุทธคุณเนี่ยน่าจะครบเครื่องเลยครับ อีกทั้งหนุมานฤาษีนะครับ ก็หาคนที่จะมีบารมีในการสร้างเนี่ยยากมากเลย ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีใครที่สร้างหนุมานที่เป็นลักษณะของหนุมานฤาษีเลยนะครับ ก็นับได้ว่าเป็นวัตถุมงคลอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระ สวัสดีครับ